ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆ ทีเด็ดแม่นๆ แบบโคตรเซียนเรียกพ่อ อาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาได้ที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ
สวีดัสสวัสดี มาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคยนะครับ ใครที่ติดตามผลงานเฮียช้างเมื่อคืนบ้างครับ แมนซิตี้กดไป 4 เม็ดเต็มๆเลยนะครับ ในวันนี้เฮียช้างจะพาไปพบคู่ระหว่างเลชเช่พบวิเชนซ่าในเวลา 02:30 น.ดูแล้วเกมนี้เลชเช่ไม่น่าพลาด 3 คะแนน เพราะพวกเขานั้นรอขึ้นรองจ่าฝูงเต็มตัว ดังนั้นด้วยสถานการณ์ที่บีบแบบนี้ น่าจะทำได้ตามเป้าอย่างแน่นอน เฮียช้างหล่อมากฟันธงเลชเช่ชนะ 2-0
ก่อนจากกันวันนี้เฮียช้างหล่อมากฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแอดไลน์มาได้ที่ @spp88 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ แล้วกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ